งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 คุณจะมีโชคหรือไม่ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เป้ สำนักปู่ฤๅษี108 ครับ ในวันนี้นะฮะ ผมได้ขอคุณไพ่นะฮะมา 3 ใบเพื่อเป็นการเสี่ยงทายโชคลาภให้กับทุกท่านนะฮะ วิธีการดูก็ง่ายๆครับ ให้ทุกท่านเลือกไพ่ดวงใจเอาไว้ 1 ใบนะฮะ ใบนี้นะฮะจะเป็นใบที่ 1 ใบที่ 2 และใบที่ 3 นะฮะก่อนที่เราจะไปดูความหมายของไพ่ผมขอฝากกดใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะและสามารถติดตามผมในช่องทางอื่นๆในชื่อของอาจารย์เป้สำนักปู่ฤๅษี108 สามารถค้นหาผมได้นะฮะพิมพ์ค้นหาผมจะเจอได้ไม่ยากครับ ต่อมาครับเราจะมาดูไพ่ใบที่ 1 กันครับว่าคุณ เลือกเอาไว้แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ใบที่ 1 ครับเป็นรูปเทียนดับนะฮะในงวดนี้คุณยังไม่มีโชคลาภนะฮะแต่คุณสามารถมีโชคลาภได้ครับลองสำรวจตัวเองที่บ้านตัวเองดูนะฮะว่าที่บ้านของคุณมีหลอดไฟเสียอยู่หรือไม่ถ้ามีนะฮะแนะนำให้รีบเปลี่ยนครับจะเสริมโชคลาภให้กับคุณได้หรือไม่งั้นนะฮะก็แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างเรื่องของหลอดไฟครับจะเสริมโชคลาภให้กับคุณได้ครับ ต่อมาใบที่ 2 ครับ ใบนี้นะฮะพอมีโชคลาภครับ เป็นรูปได้รับเงินนะฮะแต่เงินนะเป็นเศษเหรียญมันน้อยอยู่นะฮะก็มีพอจะมีโชคลาภ อยู่บ้างแต่ว่าทีนี้ฮะการที่จะเสริมโชคลาภนะฮะแนะนำนะฮะให้ทำบุญกับสุนัขหรือแมวจรจัดครับจะช่วยเสริมโชคลาภให้กับคุณได้ครับ ต่อมาใบที่ 3 ครับใบที่ 3 เป็นรูปชายกำลังนับเงินครับ ใบนี้ มีโอกาสได้รับเงินก้อนโตนะฮะ สามารถ ได้รับเงินก้อนโตหรือแล้วก็ท่านใดที่ ยังไม่มีเลขในดวงใจนะฮะสามารถปักแบงค์ในกระเป๋าขึ้นมานะฮะและดูเลขเพื่อนำไปเสี่ยงทายได้ครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็จบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดใจกดไลค์และกดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ผม มีคลิปดีๆนะฮะเพื่อที่จะนำความรู้ให้กับทุกท่าน ในเรื่องของไม่ว่าจะไสยศาสตร์โหราศาสตร์นะฮะอักขระเลขยันต์ต่างๆหรือการดูดวงการแก้ดวงหรือว่าฮวงจุ้ยนะฮะเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านนำไปปรับปรุงใช้กับตัวเองนะเพื่อเสริมโชคลาภเสริมเงินเสริมทองให้กับทุกท่านได้ครับฝากติดตามด้วยครับ